ให้เสียงพากย์โดย Kineki โทกาจัง รู้หรือเปล่าว่าวันนี้วันอะไร
ไม่รู้สิ อีกครั้งแล้วงั้นเหรอ แม้ว่าฉันจะรู้จริงๆก็เถอะนะ
วันนี้น่ะเป็นวันเกิดของฉันนะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะ แล้วของขวัญล่ะ
ฉันไม่มีให้หรอกนะ อืม
ผมเหงานะ ที่ไม่ได้รับของขวัญในวันเกิดของผมเลยนะครับ
มันแย่มากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฉันลืมไปเลย ฉันจะทำทุกอย่างให้นายก็ได้นะ
เอ๊ะ <laughs> ถ้างั้น เธอช่วยเป็นหมอนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีทางอย่ะ
<laughs> ผมน่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว หยุดร้องไห้สักทีเถอะนะ
เมื่อผมนอนตักแล้ว ร่างกายมันรู้สึกสบายเลยแฮะ
อะเป็นยังไงบ้างล่ะ คาเนกิ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีจังเลย นุ่มจังเลยนะโทกะจัง <laughs>
อะเอ๋ยงั้นรอเวลาเก็บร้านก่อนก็แล้วกันนะตับบ้า
ครับ <laughs>
คาเนกิเนี่ย นายเป็นเด็กหรือยังไงกันแน่เนี่ย เฮ้ย
ร้ายกาจ
งานเทศกาลเป็นอย่างไรบ้าง สนุกดีหรือเปล่าคะ
สนุกดีนะ
พรุ่งนี้คุณจะกลับที่อาคิสึกิใช่ไหม ต้องการอะไรก่อนกลับไหมคะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้ต้องการหรอกนะ อายากะ หลังจากทำธุระที่อาคิสกิแล้ว จะไปที่เสมอ เพื่อตามหาพระเจ้า
อ๋อ
เอาละ กลับด้วยกันเถอะ มีอะไรเหรอ
ก็นิดหน่อย มันมืด ฉันกลัวน่ะ จับมือกันระหว่างทางกลับบ้านจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ได้สิ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านด้วยกันเถอะนะคะ <laughs> ก่อนจะออกเดินทาง ช่วยอยู่กับฉันก่อนจะได้ไหมคะ คุณเอเธอร์
ก็ได้นะ อายากะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่ห้องเมื่อไหร่เรานอนด้วยกันจะได้ไหมคะ
เฮ้จะดีเหรอ
แน่นอนสิคะ พวกเราจะอยู่ในดวงใจกันและกันเสมอ
เฮ้ย
<laughs>
計画通り。
ฉันคิดว่ามันสำคัญมากจริงๆ
มิยุกิ เป็นอะไรสำหรับฉันเหรอ
หืม
แค่ลองถามดูนะ
ในกรณีของท่านพี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเรียกว่าซิทคอนเลยนะคะ
คือ
ท่านพี่ของหนูน่ะเป็นห่วงหนูมากๆเลยล่ะค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล คุณมิยุกิ เว้นแต่น้องสาวของฉัน
อ๋อ
ปากช่างพูดเก่งจังนะ เดี๋ยวจับหุบปากซะหรอก
ท่านพี่
ล้อเล่นนะ
แต่ว่าท่านพี่
มิยุกิ
คุณ ทัตสึยะ
เราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้
เราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้
นี่มิยุกิ ฉันแค่ล้อเล่นเองนะไม่ต้องฝืนเรียกก็ได้
เอ๊ะคือว่าท่านพี่คะ อย่ามาล้อเล่นกับหนูสิคะ
โทษทีนะมิยุกิ
ถ้าคิดจะจูบหนูแล้วก็ หนูไม่รังเกียจหรอกนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นก่อนสิ
ท่านพี่มาจูบหนูเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนสิครับคุณมิยุกิ อุ๊บ
ท่านพี่น่ะ ต้องเป็นของหนูเท่านั้นนะคะ <laughs> เดนจิคุงเน็กไทมันหลวมแล้วนะ
เฮ้
ห้ามขยับสิ ฉันจะผูกให้เธอเองนะ
เฮ้
อ่ะเรียบร้อย <laughs>
ว้า
เดนจิคุงน่ะ หน้าเหมือนหมาจริงๆเลยนะ
หมาเหรอ
เหมาะกับเธอดี ตรงปกเสื้อนะนะ
เธอเห็นว่าฉันเป็นหมาเหรอ
ก็ใช่นะสิ เธอเป็นน้องหมาที่น่ารักของฉันนี่นะ
เธอคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
ก็อยากเอ็นดูน้องหมาของฉันนี่
เธอพูดว่าไงนะ
ฉันจะทำให้เธอฟินเองนะ <laughs>
อย่านะโว้ย
มาสนุกกันดีกว่านะ
ไม่นะ
เจ้าหมาน้อย <laughs>
อ่ะ อ่ะคุณชิโนบุอรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์นะคะทันจิโร่คุงอาการเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ครับ ต้องขอบคุณที่คอยดูแลทำให้อาการดีขึ้นมากแล้วครับ เอ้า เอ๊ะได้กลิ่นดอกไม้ด้วยล่ะครับ
<laughs> ฉันพรมน้ำหอมที่ผสมจากเกสรดอกไม้ให้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวทันจิโร่คุงจะจับกลิ่นความรู้สึกได้ทันทีสินะคะ
เอ๊ะค่ะขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแบบนั้นนะครับ แค่มันรู้สึกแปลกๆเลยเผลอพูดไปนะครับ
<laughs> เธอนี่ช่างตรงไปตรงมาจังเลยนะคะ
แต่ว่ากลิ่นดอกไม้นี่ช่างหอมสุดๆเลยนะครับ
เดี๋ยวคะ ขอบคุณค่ะ
ผมว่ามันเหมาะกับคุณชิโนบุสุดๆเลยละครับ
โอ้
ภายใต้กลิ่นอันหอมหวาน ยังแฝงด้วยความเข้มแข็งอันเยือกเย็นกับความบริสุทธิ์ไว้ กะและเชียวว่าผู้หญิงต้องคู่กับดอกไม้นี่แหละครับ
อืม
เอ้าอะไรกัน กลิ่นดอกไม้มันผสมปนเปจนแยกไม่ออกเลย แล้วกลายเป็นกลิ่นที่ไม่เคยดมมาก่อน แต่ว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่แย่ ต้องเป็นความรู้สึกดีใจหรือสนุกสนาน หรือไม่ก็ความรู้สึกที่ใหญ่กว่านั้น
ทันจิโร่คุงแอบดมกลิ่นความรู้สึกอีกแล้วสินะคะ
ขอโทษนะครับ พอดีมันเผลอไปนะครับ แต่กะแล้วเชียวว่าผมก็ไม่เข้าใจกลิ่นของดอกไม้อยู่ดี แถมยังจะกลิ่นความรู้สึกที่ไม่เคยดมมาก่อนด้วย <laughs> ผมนี่ยังอ่อนหัดเลยนะครับ
อืม ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอกค่ะ อืม
อ้าว
อืม
ถูกโกรธเข้าซะแล้ว
รอยยิ้ม อืม รอยยิ้ม
เอ๊ะคุณชิโนบุทำไมโกรธผมล่ะครับ
ไม่ได้โกรธซะหน่อยนี่คะ
เดี๋ยวสิครับ จะไปไหนเหรอครับ
พอดีฉันต้องรีบไปตรวจรายชื่อคนไข้ก่อนนะคะ
เอ๊ะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะทันจิโร่คุง
อ้าวไปซะแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยสงสัยคงโกรธเราน่าดูเลย
โห ทันจิโร่ ฉันเห็นแล้วนะ
เอ๊ะ คุณโทมิโอกะ
พูดจาซะดิบดีเลยนะ ให้อภัยไม่ได้
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ไม่ไหวแล้วเว้ย เตรียมใจเอาไว้ซะเถอะ
ไม่นะครับคุณโทมิโอกะ
นายนี่มัน โลภมากชะมัดเลย ทำไมโคโจไม่คิดจะมองมาที่ฉันเลยเหรอเนี่ย เหนื่อยใจแท้
คุณโทมิโอกะครับผมบอกให้คุณใจเย็นก่อนนะครับ
ทันจิโร่
เอ๊ะคานาโอ
นายยังไม่เข็ดอีกงั้นเหรอ ฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวสินี่มันอะไรกันนะ
คราวนี้คิดจะไปหาท่านอาจารย์อย่างนั้นเหรอ
เข้าใจผิดแล้วนะฉันกับคุณชิโนบุนะ
หุบปากแล้วโดนลงโทษไปซะเถอะ ทันจิโร่
เดี๋ยวจะทำอะไรนะไม่นะอย่านะอย่านะ
นี่นะ
<laughs>
<laughs> สงสัยว่า คืนนี้คงจะต้องจัดหนักกันทั้งคืนเลยสินะ ทันจิโร่คนหลายใจ ฉันจะ เป็นคนดัดนิสัยให้นายเองนะ <laughs>
ฉันเปียกแฉะไปหมดแล้วนะ
มีบางอย่างเปลี่ยนไปนะซาเอโกะ
<laughs> ไม่เป็นไร ฉันทำได้นะ
เออมันอันตรายนะมองไปข้างหน้าด้วย
ทาคาชิ เธอนี่ช่างสุดยอดจริงๆเลยนะ
ก็สุดยอดมากเลยล่ะครับซาเอโกะ
งั้นก็จัดการพวกมันให้เรียบไปเลยนะ
ครับจัดการพวกมันให้เรียบไปเลย
งั้นก็ไปกันเถอะ
อ๋อ อิสกิเธอต้องการอะไรไหม
เอ๋ที่ฉันต้องการจู่ๆมาถามอะไรกันเหรอคะเนี่ย
ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว เอาละพูดมาสิ
ยังไงมันก็เป็นอาหารอยู่แล้ว
เอ้า
เป็นคนหยาบคายมากเลยนะคะ คุณจะให้สิ่งที่ฉันต้องการเลยเหรอคะ
มันเป็นวันพิเศษอะไรก็ได้นะ
ฉันน่ะ <laughs> อุเอซึงิคุง ฉันต้องการคุณค่ะ ฉันต้องการที่จะอยู่กับคุณตลอดไป ฉันจะมอบให้คุณนะคะ
เออ แน่นอนอยู่แล้ว มาแต่งงานกันเถอะ
เอ๊ะ <laughs> คิดถึงจังเลยนะคะ วันนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ รู้สึกเหมือนคู่รักเลย ไม่สิไดฮาจังก็อยู่ด้วย เหมือนคู่สามีภรรยาเลยค่ะ ฉันกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่คะเนี่ย ไม่นะ ไม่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  ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าจะคิดแบบนี้น่ะ มันหยาบคายทั้งกับอุเอซึงิคุงและเด็กคนนั้นน่ะสิคะ อุเอซึงิคุง
เป็นไรไป
อุเอซึงิคุง ว่าแล้วเชียว ฉันก็ชอบเขาเหมือนกัน ยอมแพ้ไม่ได้ ฉันมันเป็นเด็กไม่ดีเลย
นี่อิสกิ เธอร้องไห้ทำไมเหรอ
ฉันไม่ได้ร้องซะหน่อยนะคะ มีอะไรมาเข้าตาก็ไม่รู้
ไม่เอานะฉันจะอยู่กับเธอเอง ไม่ต้องร้องนะ
ค่ะ ฉันชอบเวซึงิคุงที่สุดเลยนะคะ
รู้อยู่แล้วล่ะ ฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะ อิซึกิ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาละ เรากลับไปเตรียมงานที่บ้านกันเถอะ
ค่ะ ไปกันเถอะนะคะ เวซึงิคุง จะต้องเป็นของฉันให้ได้เลยนะคะ
ร้ายกาจ
เธอ มีปัญหาแล้วสิ เวลาแบบนี้ไม่มีท่าว่าจะหยุดเลย ไม่มีทางเป็นไปได้ วิ่งกลับบ้านไปเลยดีไหมนะ
คุณยอ
อ๋อรุ่นพี่ลอย
ลืมร่มไว้เหรอ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลืมดูพยากรณ์อากาศไปซะสนิทเลย
เข้ามาไหม
เอ๊ะ แล้วกัน มันไม่ดีเลยนะคะ
อ๋อไม่หรอก เราไปทางเดียวกัน
แต่ว่า รุ่นพี่ ลอย
ไปกันเถอะ
คือว่าแล้วแบบนี้แย่แน่ ต้องรีบไปแล้ว
คุณยอ ผมน่ะ แค่อยากกลับบ้านกับคุณ เพราะงั้นไปกับผมเถอะ
ค่ะ ค่ะ
คำพูดนั้นไม่แปลกเหรอ
เข้าใจว่าพวกเราเป็นคู่รักปลอม แต่ใกล้มากเลยนะคะเนี่ย
จะกลับไหมคุณยอ
เอ๊ะ ค่ะ
เป็นอะไรไปไม่สบายหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะ
งั้นต้องรีบกลับให้เร็วนะเดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก
เอ๊ะ โอเคค่ะ นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย เห็นรุ่นพี่ลอยแล้วใจเต้นรัวๆไปหมดเลย
คุณซาโอริครับคุณซาโอริ ผมกับโคกะคนไหนสำคัญกว่ากันเหรอ
โคกะสิคะ น่ารักจัง
ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงเปลี่ยนไปเมื่อมีลูกเขาให้แล้ว
เซย่า นี่พิกาซัสเซนคนใหม่นะคะ
โอ้ โหเอ็นดูเหลือเกิน คิดก่อน ใช้หมอง
อืม
คุณซาโอริ
อะคะ
ในฐานะลูกผู้ชายขอรับผิดชอบเองนะ
คือว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมนะคะ
คุณไม่ต้องห่วงนะครับถ้านั่นเป็นลูกคุณแล้ว ก็ต้องเป็นลูกผมด้วย
เอ๊ะ
เพื่อไว้ข้างหน้าของโคกะที่เขาจะได้รับสืบทอดเพกาซัสคอร์สได้อย่างหมดห่วงแล้วล่ะครับ
เธอจริงจังไปหรือเปล่าคะเซียฉันเองก็ดีใจที่เธอพูดแบบนั้นนะคะ
มันก็แน่อยู่แล้วนี่ครับ
พวกเรามาพยายามเลี้ยงดูเขาให้เติบโตเป็นเซนต์แบบเธอให้ได้เลยนะคะ
ได้อยู่แล้วครับคุณ Saori ถ้าเขาโตขึ้นเราก็ฝากให้คุณชัยนาช่วยเป็นอาจารย์ให้เขาด้วยกันแล้วกัน
ก็ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนเธอก็ต้องเป็นโกคอสซาจิทาเรียสต่อจากไอโอรอส และช่วยปกป้องฉัน กับโคกะด้วยนะคะ
ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะปกป้องทั้งคุณ Saori และโคกะด้วยชีวิตทั้งหมดที่มีเลยล่ะครับ
<laughs> ขอบคุณนะ เซีย
ดูเหมือนคุณ Saori จะตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าโคกะ
อย่างนั้นเองเหรอ
เดี๋ยวสิภาษาของนายคล้ายกับของฉันเลย
นายต้องการจะพูดอะไรกันแน่เนี่ย กุหลาบงามคุณ Saori
ฮิฮิฉันได้ยินนายบอกว่านายจะรับผิดชอบนะ ดูเหมือนเซย่าเลยเนาะไม่ใช่ไร่กระหล่ำปลีหรอกมั้งมันเป็นไปไม่ได้แม้ว่าจะไม่มีเลยตามเลยก็ตาม
ฮะ อะไรเนี่ย
เฮ้ยเซย่ามองมาสิวะ เอาเถอะหน้าฟังให้ดีนะเว้ย นายน่ะโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้เป็นองครักษ์ให้กับคุณ Saori ในฐานะโกเซนแล้วนะ
เอ๊ะก็ใช่แล้วมันยังไงเล่าเฮียวกะ
ทำไมถามแบบนั้นกันเล่าถ้านายรักคุณ Saori จริงแล้วล่ะก็นายต้องเชื่อมั่นในตัวของคุณ Saori ไว้นะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วล่ะนะแหมเฮียวกะนี่แล้วก็ ฉันก็ต้องคอยปกป้องคุณ Saori กับโคกะไว้ให้ได้เลยคอยดูสิ
วันที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นวันเกิดของท่าน Shinobu มาร่วมเฉลิมฉลองการรักษาที่ที่สุดกันเถอะนะคะ
หืม
นาโฮคิโยซุมิที่จริงแล้ว
เฮ้
เอาอีก เร็วๆนี้จะเป็นงานวันเกิดของฉัน ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ กรุณาทำตัวตามปกติกันด้วยนะจ๊ะ
เอ๊ะ
ท่าน Shinobu พูดแบบนั้นแหละค่ะ
แล้วกันนะ
วันเกิดของ อาจารย์
เอาเธออย่างน้อยฉันก็คิดว่าเมนูโปรดของท่าน Shinobu ไว้แล้วล่ะค่ะ
อาโออิ ฉันก็ด้วยฉัน อยากฉลองกับอาจารย์เหมือนกันนะ
ฮานาโอ
คุณคานาโอ
ไม่ได้ฟังฉันเลยเหรอ แต่มันก็จริงนะ แล้วอยู่ต่อหน้าก็ทำตัวปกติไว้เข้าล่ะ ของชอบของชอบของท่าน Shinobu มาทำกันเยอะๆเลยนะ
เอ๊ะ
เราไปทำปลาต้มขิงกันเถอะ
แหมทำให้ได้นะ
อาจารย์ ถึงอาจารย์จะผอมไปหน่อย ล่าสุดก็ทานได้น้อยลง ฉันก็อยากจะให้เขากินขิงเยอะๆนะคะ
37 กิโลกรัมเบาเกินไป
นั่นสินะ งั้นฉันก็จะทำด้วยละกัน เพราะคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยนะ
มาทำขนมสไตล์ตะวันตกกันเถอะ
ชูครีม
คาสุเทราแพนเค้กด้วยนะ
เอ๊ะ
ท่านเสาหลักความรักได้เรียนรู้วิธีการทำแพนเค้กด้วยแล้วนะ
ไอศครีม
ซุกี้เนื้อ น่าจะเป็นซุกี้นะ
มาเพลิดเพลินกับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมายกันเถอะค่ะ
เอ๊ะ พวกเธอคิดจะให้ฉันอ้วนกันนั้นเหรอ
อะอาจารย์คะ
ท่าน Shinobu
ท่าน Shinobu
อย่าทำให้ฉันกลัวกันเลยนะ พวกเธอนี่ละก็
ท่าน Shinobu คะ จริงๆแล้วพวกเรา
อยากทำอาหารชุดใหญ่
เพื่อฉลองวันเกิดของท่าน Shinobu นะคะ
เอ๊ะ แบบนี้มันเยอะไปหรือเปล่านะ
รีบโปรดเถอะค่ะ ยังไงก็อยากจะตอบแทนท่าน Shinobu ที่คอยดูแลพวกเรามาตลอดเท่านั้นเองนะคะ
ขอร้องนะคะ อาจารย์ได้โปรดให้พวกเราได้ตอบแทนอาจารย์ด้วยเถอะค่ะ
ขอร้องด้วยเถอะนะคะ
ฮ่าช่วยไม่ได้แล้วนะ เอางั้นก็ได้ ทำให้เต็มที่เลยนะ ฉันจะรอชิมของพวกเธอนะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ดีใจจังเลยนะ ที่มีพวกเธอมาฉลองวันเกิดให้ฉันแบบนี้ ช่างมีความสุขอะไรกันอย่างนี้เลยนะคะ ใช่ไหมคะ พี่คะ